วันนี้นะครับเกิดเรื่องใหญ่กับ Ethereum นะครับรวมถึง Bitcoin ด้วยนะครับถือว่าใหญ่ ในรอบเดือนเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับข้อมูลวันนี้นะรวมถึงมีในเรื่องของเหรียญ Cosmos ที่กำลังมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับคิดว่าแฟนๆ Cosmos น่าจะชอบ รวมถึงแฟนๆ Bitcoin แฟนๆ Ethereum ก็น่าจะชอบด้วยนะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมโอเคอย่างเช่นเคยนะก่อนที่ไปดูกันยังไงผมขอสละเวลาเพื่อนๆสองวินาทียังไงฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจครับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยนะครับหรือเพื่อนคนไหนที่ต้องการสั่งซื้อหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ EBOOK รวมสูตรเทรด Bitcoin ก็ยังไงอย่าลืมลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะรีบสั่งซื้อก่อนปรับราคานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ทางกลตที่ทางสหรัฐอเมริกากันก่อนเลยแล้วกันนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่ประจำสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าล่าสุดทางกลตได้อ้างนะว่า Ethereum จะต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของทางกลตนะครับผมรวมถึงไม่ได้มีแต่แค่ Ethereum เนาะเรียกได้ว่าโปรเจกต์ต่างๆที่อยู่บน Ether เนี่ยหรือว่าเหรียญต่างๆที่ได้ออกมาอยู่บน Ethereum Network เนี่ย ก็จะรวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับผมถือว่าโหดอยู่พอสมควรเนาะหรือว่า อี อาร์ ซี ยี่สิบ นั่นแหละนะครับไม่พอนะครับผมยังรวมถึงในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที หรือว่าโปรเจกต์ DeFi ต่างๆด้วยนั่นเองนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นในเรื่องของการที่ Ethereum เปลี่ยนจาก Proof of Work กลายไปเป็น Proof of Stake นะครับซึ่งก็เลยได้ส่งผลให้ณขณะนี้ถ้าเราดูนะฮะทางกลตได้อ้างเนาะว่า ตอนนี้โหนดเนี่ยหรือว่า Validator เนี่ยอยู่ที่อเมริกาเป็นส่วนใหญ่นะครับผมตอนนี้สูงถึง สี่สิบหกจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนั่นแหละนะครับผมสำหรับ Ethereum เนาะซึ่งก็จะเข้าแก๊ปนะครับผมหรือว่าเข้าทางทางกลตที่จะต้องกำกับดูแลโปรเจกต์ต่างๆเหรียญต่างๆหรือว่า เอ็น เอฟ ที ต่างๆที่อยู่บน Ethereum นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ต้องรอดูว่าพอมีเรื่องแบบนี้ออกมาเนี่ย จะมีการควบคุมยังไงอันนี้ก็ต้องไปว่ากันในทีนะครับผมแต่ก็ก่อนหน้านี้ทางคุณแกรี่เกนสเลอร์หรือว่าประธานกลตท่านก็เคยได้ออกมาเปรยๆในช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สามสี่ วันที่แล้วที่ได้ออกมาบอกเนาะว่า Ethereum เข้าตากลตว่าจะเป็น Security นะครับผมรวมถึง คุณไมเคิลเซเลอร์ก็ได้ออกมาพูดถึงว่า Ethereum มีแนวโน้มที่จะเป็น Security นะครับซึ่งก็ต้องรอดูว่าถ้าอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลตแล้วเนี่ย จะส่งผลยังไงในเรื่องของราคานะอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจที่จะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เลวร้ายเหมือนอย่างที่หลายๆคนคิดก็เป็นไปได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าการที่มีการกำกับดูแลโอเคช่วงรอยต่อมันอาจที่จะน่ากังวลหรือว่าคนก็ตกใจถูกต้องไหมเพราะมันเป็นเรื่องใหม่ซึ่งคนไม่ชอบเรื่องใหม่อยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะคนไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับแต่การที่มีข้อกำหนดมีการควบคุมต่างๆเนี่ยโอเค ในเรื่องของเม็ดเงินมันก็จะ สามารถทำให้รายใหญ่หลั่งไหลเข้ามาได้เพราะว่ามันมีกฎควบคุมอะไรต่างๆถูกต้องไหมฮะทำให้เม็ดเงินจากสถาบันหรือว่ากองต่างๆสามารถที่จะมาลงได้เพราะว่ามันมีการควบคุมจากทางกลตสหรัฐนี่มันก็สามารถที่จะเอาไปบอกผู้ซื้อกองทุนหรือว่าผู้ถือหุ้นหรือว่าบริษัทอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะบอกหรือว่ามีรายงานต่างๆให้กับเจ้าของเงินนั้นๆได้นั่นเองถือว่าโอเคค่อนข้างไฟเขียวในเรื่องของเงินเงินทองทองแล้วกันนะเอาประมาณนั้นแล้วกันแต่ ในเรื่องของความ Decentralized เนี่ยก็อาจที่จะเจ็บปวดอยู่นิดนึงเนาะซึ่งผมคิดว่าถ้าจะเป็น Decentralized แบบหน้าขนาดนี้ก็คงจะต้อง Bitcoin แล้วนะฮะสมมติถ้าคุณจะแบบโอเคแบบไม่มีการควบคุมหรือว่าคนทำอะไรควบคุมไม่ได้เนี่ยก็ก็น่าที่จะต้อง บิตคอยน์นะครับผมซึ่งทีนี้ทั้งนั้นมันไม่ได้หมายความว่าเอ้ยสมมติถ้ามีการควบคุมเนี่ยมันจะทำให้ Ethereum กลายเป็นหมันคงจะไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องแล้วกันที่ตอนนี้ต้องรอจับตาว่าถ้ามีการควบคุมแล้วจริงๆเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้บังคับใช้อะไรนะแต่แค่มีในเรื่องของเอกสารออกมาจากทางกลตเฉยๆนะครับซึ่งก็ต้องรอดูว่าอนาคตถ้านะถ้ามีการใช้จริงจะส่งผลยังไง ต่อในเรื่องของเหรียญ Ethereum นะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ก็เขาได้พูดถึงกันด้วยนะครับผมสำหรับเคสในช่วงตอนปี สองพันสิบแปด นะครับผมคุณบาลิน่าเนาะที่เป็นเจ้าของนะครับผมสำหรับโปรเจกต์ที่ชื่อว่าเหรียญ เอส พี อาร์ เค ในณขณะนั้นนั่นแหละนะครับซึ่ง โอเคเหรียญเนี้ยก็ได้ออกอยู่บน Ethereum หรือว่าเป็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ นั่นแหละเนาะซึ่งก็ผิดกฎกับกลต.เพราะว่าไม่ได้ไปจดหรือว่าไม่ได้ไปลงทะเบียนอะไรให้มันถูกต้องตามกฎหมายของเขานั่นแหละนะครับผมซึ่งก็ล่าสุดก็สั่งปรับนะครับผมกว่า สามสิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะแล้วก็ต้องคือต้องจ่ายคืนนั่นแหละให้จ่ายคืนให้กับ Investor นะครับผมนะก็เป็นคดีนะครับผมสำหรับช่วง ไอ ซี โอ ตอนปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่คุณ Michael Saylor กันบ้างนะครับก็เลยได้ว่าซื้อ Bitcoin ไปอีก สามร้อยหนึ่ง Bitcoin นะครับผมซึ่งก็ได้ส่งผลให้ตอนนี้ MicroStrategy ถือ Bitcoin หนึ่งแสนสามหมื่น Bitcoin เรียกได้ว่าตัวเลขสวยๆในขณะนี้นะครับผมซึ่งเขาคงจงใจแหละเนาะให้มันถึง หนึ่งแสนสามหมื่น นะฮะเรียกได้ว่าซื้อเป๊ะๆเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งจำนวน เม็ดเงินเนี่ยที่ซื้อไปก็ราวๆหกล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณสักสองร้อยล้านบาทนั่นแหละนะครับซึ่งราคาบิตคอยน์ก็อยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับซึ่งก็ได้ส่งผลให้ค่าเฉลี่ยทั้งหมดเนาะของคุณ Michael Saylor หรือว่า MicroStrategy เนี่ยต้นทุนอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ก็โอเคมีมีลดต้นคอหรือว่าน้ำถึงครึ่งคอประมาณนั้นนะครับผมก็อยู่ใต้น้ำอยู่พอสมควรแล้วกันในณขณะนี้สำหรับ MicroStrategy เนาะแต่ก็ทีนี้ฉะนั้นถ้าเราดูข้อมูลก่อนหน้านี้ก็ตั้งแต่ MicroStrategy ได้ซื้อ Bitcoin ก็ต้องยอมรับว่ายังเติบโตเพิ่มมากขึ้นอยู่นะไม่ใช่ว่าซื้อ Bitcoin ปุ๊บจะร่วงยับหรือว่าจะเละเทะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งความเคลื่อนไหวแล้วกันนะครับสำหรับ Bitcoin รุ่นใหญ่อย่างคุณ Michael Saylor นะครับก่อนหน้านี้ถือ Bitcoin ถึง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน เนาะตอนนี้ หนึ่งแสนสามหมื่น เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ NASDAQ กันบ้างนะครับถือว่ามีเรื่องใหญ่มากๆในขณะนี้เรียกได้ว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะกลต.ก็มาซัด Ethereum ถูกต้องไหมแต่รายใหญ่ๆหรือว่าทาง NASDAQ ก็ได้ออกมาบอกแล้วนะฮะเปรยๆนะเตรียมนะครับผมที่จะ ให้บริการในเรื่องของสถาบัน ลูกค้าสถาบันเนี่ยเข้ามามี exposure ในเรื่องของตัว Digital Asset หรือว่า Bitcoin Ethereum ซึ่งทางคุณทอลโคเฮนนะครับที่เป็น NASDAQ Executive Vice President ได้บอกกับทาง Bloomberg สำหรับกรณีการเตรียมตัวที่จะให้ลูกค้าสถาบันเข้ามามี exposure กับคริปโตได้นะครับเขาได้บอกนะฮะว่าเขาเนี่ยเชื่อว่า next wave นะครับผมหรือว่าคลื่นลูกถัดไปเนี่ย ที่กำลังจะมาเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยจะมาจาก mass adoption นะครับผมสำหรับ ในเรื่องของการเข้ามาจากทางสถาบัน หรือว่าเข้ามาจากรายใหญ่นั่นแหละนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าใครจำกันได้นะครับตอนช่วงกลางปีที่แล้วที่ราคาบิตคอยตกลงมาจาก หกหมื่น กว่าลงมาเหลือ สามหมื่น ตอนนั้นที่คุณเคที่วูด blame หรือว่าโทษ BlackRock เนี่ยที่ที่กังวลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมตอนนั้นก็เลยได้ส่งผลให้เทสลา ไม่รับบิตคอย ในการซื้อรถนั่นแหละนะครับผมซึ่งเขาก็มองว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นน่ะหรือว่าความกังวลของสิ่งแวดล้อมในครั้งนั้นน่ะมันส่งผลให้เม็ดเงินจากสถาบันได้หยุดชะงักลงไปนั่นเองในตอนปีที่แล้วเนาะซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าเป็นไปได้ไหมที่กำลังจะไฟเขียวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับรายใหญ่ๆหรือว่าเม็ดเงินจากรุ่นเก่ารุ่นเก่าหรือว่าเม็ดเงินจากสถาบันดั้งเดิมมีโอกาสที่จะหลั่งไหลเข้ามาอันนี้ต้องรอจับตากันให้ดีนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของอีกหนึ่งเหรียญที่เรียกได้ว่าสวนกระแสละกันในช่วงนี้นะครับก็คืออะตอมนั่นแหละนะครับก็เมื่อวานนี้จะได้ทำข่าวกันไปเนาะเติบโตมาราวๆ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมานะครับผมซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นในเรื่องของการเตรียมเปิดตัวนะฮะสำหรับอะตอม สองจุดศูนย์ นะครับเรียกได้ว่าจะอัปเกรดใหม่เนาะซึ่งก็จะ ประกาศ Official เนี่ยในงาน Cosmos Verse Conference นั่นเองนะครับผมซึ่งคาดว่าน่าจะมา รู้สึกว่าจะเป็นช่วงแป๊บหนึ่งนะขอดูก่อน ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด เดือนนี้นะครับผมยังไงต้องรอตั้งหน้าตั้งตาจับรอจับตารอเนาะสำหรับอะตอมนะครับซึ่งเขาก็ได้เปรยๆนะครับผมนะจากทาง dev นะฮะเขาบอกว่าการอัปเกรดในครั้งนี้หรือว่า Cosmos สองจุดศูนย์ หรือว่า Atom สองจุดศูนย์ เนี่ยจะทำให้ อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า look like a joke นะครับผมหรือว่าทำให้ อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า มันเป็นเรื่องตลกหรือว่าเป็นเรื่องเด็กๆไปเลยนั่นแหละหรือว่าประมาณว่าขิงนั่นแหละนะครับผมว่าการที่อัปเกรดใหม่เนี่ยจะทำให้ คือจะ burn โหดกว่านั้นน่ะเพราะว่า อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า ของ Ethereum เป็นการ burn ถูกต้องไหมฮะ ซึ่งเขาบอกว่าเออถ้าเขาพูดพูดแบบนี้ก็คือมีโอกาสที่จะโหดหรือว่ามีโอกาสที่จะเจ๋งกว่า อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า ก็ต้องรอดูว่าพอประกาศออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เบื้องหน้าเบื้องลึกเหมือนกันนะต้องรอดูสำหรับวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีการ buy the rumor sell the news อะไรเหมือน Ethereum หรือเปล่านะฮะก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปนะครับแต่ที่แน่ตอนนี้เห็น Bitkub ส่งเมลมานะฮะบอกว่า Atom หรือว่า Cosmos นะครับผมเลยดูว่าเปิดฝากถอนแล้วก็เปิดเทรด ในวันที่ ยี่สิบสาม นะใกล้แล้วนะครับผมใกล้แล้วนะก็ไม่รู้ว่า รู้อะไรที่เราไม่รู้หรือเปล่านะครับผมผมก็ตอบไม่ได้นะแต่หมายถึงว่าก็มาในช่วงที่เหรียญอะตอมค่อนข้างมีความคึกคักอยู่พอสมควรในช่วงช่วงนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูชาร์ตของเหรียญอะตอมนะครับอันนี้เป็นชาร์ต day เนาะเรียกได้ว่ามันก็เป็นขาขึ้นสวยๆเลยนะครับผมในขณะนี้เรียกได้ว่าอยู่เหนือเส้น สามสิบเก้า วันที่เป็นอีกหนึ่งสูตรเทรนด์บิตคอยน์ที่ผมได้ใส่เอาไว้แล้วสำหรับคนที่ซื้อ EBOOK เนาะเรียกได้ว่ามีสัญญาณซื้อตั้งแต่ตรงนี้นะครับผมซึ่งก็ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่เหนือเส้น สามสิบเก้า ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนเนาะต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไป กว่านี้อีกนานแค่ไหนนะครับหรือว่าพอออกข่าวนี้หรือว่าคนเริ่มรู้เยอะๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีการเทลงมาก็ได้นี่ผมคงตอบไม่ได้นะครับยังไงระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ถ้าใครสนใจในเรื่องของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ EBOOK เล่มนี้ก็ลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับคิดว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปสำหรับข้อมูลข่าวสารประจำวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ to the moon แล้วก็ขอให้ผ่านพ้นช่วงโหดๆหรือว่าช่วงที่ทดสอบจิตใจชาวคริปโตอยู่พอสมควรในขณะนี้ขอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้นะครับแล้วก็ยังไงใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทกันด้วยนะครับผมสำหรับช่วงนี้ก็ถ้าใครจะกู้หนี้ยืมสินหรือว่าจะลงทุนอะไรก็ยังไงระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะสำหรับช่วงนี้ที่สภาพเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีเลยนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ